รวมญาติค่ะ รวมญาตินะคะ
ไปไว้ให้มันบ้างเนี่ยไม่เบิดเลยนี่ขยับไปอีก หนูนั่งนี่ อ้าวทำมือนะคะทำมืออย่างนี้รักกันรักกันทำมืออย่างนี้
เฮ้ยจะไหนล่ะ mini heart mini heart
นะคะ
mini heart นะคะ
อย่างนี้ค่ะจับแบบนี้ มันเป็นไรลูกกล้องเป็นไร
รวมญาตินะคะ รวมญาติ
น้องเพนได้ยังคะ
ไงคะ
แดนเซอร์นะ
แดนเซอร์สู้ไหมคะ
แดนเซอร์หนาวแล้วนะคะ
แดนเซอร์สู้ตายค่ะ
เจ๊เร็ว
อย่ายิ้มเด้ไปเอา
ยิ้มหวานเลยค่ะน้องเบียร์
ยิ้มลูกยิ้ม
ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งปี
คอนวอยนะคะ เสร็จแล้วก็จะกินข้าวกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรเลียยุโรปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องเนาะจากคลิปเมื่อวานนะคะ ที่แม่จ๋าลงไปก็คือการรดน้ำขอพรนะคะดำหัวญาติผู้ใหญ่เนาะขอพรเนื่องในวัน เทศกาลสงกรานต์นะคะ ขึ้นปีใหม่ของไทยเรานะคะ หลังจากที่เสร็จกิจกรรมตรงนั้นแล้วนะคะ เราก็นี่เลยบรรยากาศสนุกสนานมากๆค่ะคุณผู้ชม แต่คือนั่นแหละมีการเปิดเพลงนะคะแม่จ๋าก็จำเป็นต้องตัดเสียงออกนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะคือบรรยากาศสนุกสนานมากๆนะคะ คุณผู้ชมมีแต่รอยยิ้มนะคะ และสิ่งอื่นใดนะคะ แม่จ๋าก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายลูกหลานทุกคนเนาะที่ ให้การต้อนรับนะคะในการมาเที่ยวเมืองไทยครั้งนี้ของพวกเรานะคะ โดยเฉพาะพี่จ๋าคือเขาประทับใจมากๆ และเขาบอกว่าเขามีโอกาสเขาจะกลับมาอีกนะคะ เขาชอบวิถีแบบว่าลูกทุ่งลูกทุ่งแบบบ้านนอกของเรานะคะ คือเขาชอบมากๆค่ะคุณผู้ชม เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น คือเขาไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นการมาเมืองไทยครั้งแรกที่เขาประทับใจมากๆค่ะ แล้วก็พูดไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ ชื่นชมทุกคนอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็นี่เลยสำหรับด้านอาหารนะคะ ก็มีขนมจีนน้ำยากะทิน้ำยาป่า แล้วก็มีต้มยำไก่นะคะ มีข้าวหนงข้าวเหนียวอะไรก็ว่ากันไปนี่คือก็เป็นอะไรที่อบอุ่นนะคะ อิ่มหนำสำราญนะคะ สนุกสนานกันค่ะ คุณผู้ชมพออิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาพอสมควรมาโยกย้ายกันค่ะ แล้วก็มีสตริงลูกทุ่งหมอลำอะไรก็ว่ากันไป คือทุกคน happy มากนะคะ คือไม่ต้องมีเสียงมีอะไรดูแต่สีหน้าแต่ละคนคุณผู้ชมนะคะ มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขนะคะ ก็อันไหนที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นคนไหนไม่เคยเต้นก็ได้เต้นละงานนี้คุณผู้ชม ก็อบอุ่นมีความสุขนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนักร้องนะคะของเราก็คือป๊าป๊านั่นเองนะคะ ก็จะมาร้องเพลงให้ทุกคนได้สนุกกันด้วยนะคะสำหรับงานนี้เนาะ และแม่จ๋าเองก็เพิ่งมาเห็นนะคะ นี่พี่จ๋าไม่รู้ว่าใครมีความสามารถที่พาเขามาร่วมวง แล้วก็สามารถยกไม้ยกมือเต้นสนุกสนานไปกับพวกเราได้ด้วยเนาะแล้วก็โดยเฉพาะการถ่ายรูปการเซลฟี่อะไรต่างๆ คือเขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคือเขาก็แสดงให้เห็นว่าคือเขามีความที่แบบคือเขาชอบจริงๆค่ะคุณผู้ชมเขาชอบมากๆ แล้วเขา ประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็คือแม่จ๋าก็เพิ่งมาเห็นตอนที่มาตัดวิดีโอนี่แหละว่าเขา ลุกขึ้นมาแล้วก็มาเต้นโยกย้ายอะไรไปกับทุกๆคนด้วยนะคะ เป็นความสุขที่แบบ ประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็ท้ายสุดนี้นะคะ แม่จ๋าก็ต้องขอขอบคุณญาติพี่น้องทุกคนนะคะ ลูกหลานทุกคนเนาะที่ร่วมด้วยช่วยกันตลอดตั้งแต่การจัดเตรียมงานบวชของลูกชายของแม่จ๋าเองนะคะ จน มาทำบุญตักบาตรแล้วก็ยาวจนมาถึงสงกรานต์วันสุดท้ายร่วมกันแบบนี้นะคะ คือบรรยากาศอุ่นประทับใจมากขอขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ และก็หวังว่าโอกาสหน้าฟ้าใหม่เนาะเราจะมีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ กิจกรรมแบบสนุกสนานแบบนี้กันอีกนะคะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมได้ดูก็จะมีรอยยิ้มมีความอบอุ่นใจไปกับพวกเราด้วยเช่นกันเนาะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะท้ายคลิปนี้แม่จ๋ากะขอให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับบรรยากาศตอนนี้นะคะคุณผู้ชมดูเอาเลยนะคะแม่จ๋าอยากบอกว่ายิ่งดึกยิ่งสนุกค่ะสำหรับนักแดนของเราก็คือไม่มีใครยอมใครเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ถึงไหนถึงกันค่ะงานนี้